เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกข่าวหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าแม่เริ่มออกพรรษาแล้วค่ะ ต้องบอกว่านะคะเป็นกิจกรรมวันออกพรรษาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีการเน้นการอนุรักษ์ของประเพณีของชาวอีสานนะคะ วันเพ็ญเดือน 11 เป็นยังไงมาดูตามภาพค่ะ นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ค่ะ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นค่ะ พร้อมกับคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นเอง มีการร่วมให้กำลังใจพี่น้องชุมชนสถาบันการศึกษาต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมขบวนแห่งานประเพณีลอยออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูประจำปี 2563 ตามภาพ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ภายใต้แนวคิดวิถีอีสานนะคะ ต้องบอกเลยนะ วิถี New Normal นะคะสำหรับขบวนแห่ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนี้ ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครูอาจารย์นักเรียนนะคะ ที่คุมวัดนะคะ ต้องบอกว่าพี่น้องตรงนี้ในชุมชนทั้งหมด 95 ชุมชน แล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเรา รวมจำนวนกว่า 2,000 คนนะคะ มีการร้อยเรื่องราวความเป็นมาของออกพรรษา ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น มีการเชื่อมโยงสู่จังหวัดขอนแก่นบ้างนะคะ แล้วก็มารวมถึงการลอยประทีปในวันออกพรรษา ให้ทุกคนให้ประชาชนทุกคน แสดงออกถึงความเป็นพุทธกตัญญูนะคะ ตลอดไปจนถึงการส่งเสริมเรื่องของการมีวินัยเอง ความอดทนเป็นยังไง ความรับผิดชอบของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณมีหรือเปล่า ความกตัญญูมีไหมจิตสำนึกรักท้องถิ่นเป็นยังไงบ้าง ความสามัคคีของคนขอนแก่นของเรา แน่นหนาแค่ไหนนะคะ เกื้อกูลกันแค่ไหนเป็นแบบนี้เลยนะคะผู้ชมคะต้องบอกว่าแนวคิดตัวนี้นะคะ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แล้วก็อีสานของเราประกอบด้วยทั้งหมด 5 ขบวนนะคะ ขบวนแรกค่ะ เป็นพุทธบูชาพุทธกตัญญูนะคะ ขบวนที่ 2 ค่ะ เป็นขบวนสืบสานประเพณีบุญออกพรรษา ขบวนที่ 3 เป็นรักสันประทีปงามวิจิตรโสภา ขบวนที่ 4 ค่ะ ขบวนถวายเป็นพุทธบูชา ล่องธารากลางวารีนะคะ ขบวนสุดท้ายขบวนที่ 5 ค่ะ เป็นวิถีอีสานวิถี New Normal ต้องบอกว่า 5 ขบวนนี้นะคะ จะเริ่มแห่จากศาลหลักเมืองนะคะคุณผู้ชมจากศาลหลักเมืองมุ่งหน้าไปยังเวทีสวนสาธารณะ 200 ปี บึงแก่นนคร ต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากสำหรับประเพณีลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูในวันออกพรรษาค่ะ จะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ที่ณบริเวณริมบึงแก่นนครนะคะต้องบอกว่าไปกันได้นะคะประเพณีตัวนี้จะเป็นประเพณีวัฒนธรรมคนที่อีสานจะได้มีการปฏิบัติแล้วก็สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของคนอีสานนะตั้งแต่สมัยโบราณนะคะคุณต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยังเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์ด้วยมีการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็วิถีอีสานของเราทั้งหมดนะคะให้เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นให้ลูกให้หลานเราสืบทอดกันต่อไปปลูกฝังไปเลยค่ะไปอยู่ในใต้จิตสำนึกของเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้เกิดความรักความสามัคคีให้เกิดการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและสมานฉันท์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพคุณทำงานไปแล้วเป็นยังไงก็อยากให้ประเพณีพวกนี้อยู่กับคุณไปตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะมีลูกหลานอีกกี่ปีกี่ชาติก็อยากให้อยู่แบบนี้นะคะถือว่าก็เป็นพัฒนาเมืองสู่สากลเหมือนกันแล้วก็เป็นการสร้างสังคมแห่งสุขแล้วก็ตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาแล้วก็ด้านการเรียนรู้นะคะทั้งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าการจัดประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูประเพณีตัวนี้นะคะจะอยู่ภายใต้แนวคิดวิถีอีสานวิถี New Normal นะคะถือว่าเป็นประเพณีที่ดีนะคะที่ให้ลูกหลานของเราได้สืบทอดกันไปตั้งแต่ยาวนานมากตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานมาจนถึงปัจจุบันและต่อปัจจุบันไปจนถึงลูกหลานของเราอีกแม่ไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสามารถไปได้นะคะงานนะคะจะมีการจัดขึ้นตั้งแต่ระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 4 คุณสามารถไปได้นะคะคุณผู้ชม